รอยตีนเยอะนะหรือว่าตีนปู นี่อีบอีบอีบเลยตัวนี้บิ๊กเลยนี่บิ๊กเลยครับนี่ บรรยากาศยามเช้าครับยามแงบกบแงบกบกบเอฟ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 โอ้ย ข้าวกำลังออกรวงครับ สุดยอดเลยโอ้ย เดี๋ยวมาดูครับ ใส่แงบกบเจ็ดหลังครับจะโดนสักตัวไหม เอ้ย ตัวนึงครับตัวนึงโอ้ยใสสวยใสสวยใสสวยสวยใสสวยใสสวยใสสวย ดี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  ดีครับดี ดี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 อุ้ยใสงาม นี่ โอ้กบ ตัวงามครับ นี่ นี่ครับ นี่มีอีกหลังหนึ่งครับตรงนี้ครับ มาดูทางเข้าก่อนครับมีรอยตีนไหม โอ้ยอย่าง หลังนี้มีแต่ปู โอ้ย หลังนี้แต่ปู โอ้ย อุ้ย อุ้ยเสียดาย น่าจะเอามาทำเหยื่อ ปักเบ็ดครับ ปู ใส่ปักเบ็ดเลย แต้มหนึ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ยห้อยตีนอย่างนี้นี่ครับสับไปเป็นทางเลยครับนี่ ปูนั่งเต่าโอ้ยไม่มีอะไรเลยครับ ได้เตียบเดียวหลีบ่ กบ บกเขา บกเขา บรรยากาศยามเช้าสุดยอดเลยครับทุกคนครับ สะพานปลาหมู่บ้านปลาแลนนี่แซวเลยครับ บวกนี่ วันนี้ได้ใส่เงี้ยอู้นี่นี่ดูดูดูรอยตีนอะไรครับนี่ทุกคนครับนี่นี่นี่ ผมมันห้อยตีนกบครับนี่ นี่บ่เขา คือบ่เขาแล้วเท้าเอ้ย เอ้ย นี่ครับ เขา นี่ครับ น่าจะขึ้นมาตามกลิ่นครับแต่ไม่เข้าครับทุกคนครับ กินบ่ เหยื่อบ่โดนใจบ่ ใส่เงียบหกหลังกำลังมาแต้มเดียว ดูครับ นี่ครับไม่บ่เข่าครับ หน้าเกี้ยวเข่าแล้วครับ หน้าเกี่ยวข้าวหน้าเกี่ยวข้าว เหยื่อนี่นาเกี่ยวเขาดี ดีครับพอจะแจ็คหาเลาะไส้แถวนี้ครับเขาแทบทุกหลังเลยครับนี่ แต่ เหลืออีกสองหลัง แล้วก็มีนู่นสุดท้ายครับ นี่ครับรอยตีนเยอะนะหรือว่าตีนปู นี่ อีบอีบอีบเลยตัวนี้บิ๊กเลยนี่บิ๊กเลยครับนี่ นี่บิ๊กเลยครับนี่ นี่ นี่ครับ บิ๊กเลยครับนี่ ไม่ธรรมดาเลยครับนี่ นี่ เฮ้ยสองแล้วเด้อสองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้วครับ นี่ครับดูดู เฮ้ย โอ้ สองแต้มแล้วครับสองแต้มสวยๆแล้วครับ ใส่สอบไป <laughs> อ่ะหลังสุดท้ายลุ้นหลังสุดท้ายครับ นี่ใครว่าเหยื่อเหม็นหน้านี้ไม่เข้าครับ วันนี้แจ็คใส่สามเทือเพราะเคยพลาดสามเทือเลยนะครับ เข้าทุก ครั้งครับนี่หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายอุ้ยว่าแล้วนี่ครับ นี่ห้อยตีนมันครับนี่ หลังนี้หลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด เอา ไม่เป็นไรครับสองแต้มสวยๆ นี่ เด็ดปนบอบาทดีครับ